โอ้ยปัญหาเยอะจริงวันนี้ งงแท้ ปัญหาเยอะเหลือเกิน วุ่นวายไม่ไหว
ได้เลยบอ
คนมันน่าจะเยอะมั้งมันก็เลยแหลก
รุ่นมันอยู่แก๊งไหน
เห็นด้วยมวยฉันหรือเปล่าแล้วนะอับดุลนั่งใส่
ไหววิ่งขึ้นสนามเลยนะ
อับดุล
นี่ดูสิ
คนที่ต่อยอยู่เหรอ
อะไรนะคนที่อ้วนๆแบบนี้นะ
ต่อยกับใคร
นักมวยฉันอีกคนนึง ดูสิดูสิ
ชกกับใคร
ยอดกับพวก เด็กนักเรียน ส่วนเด็กนักเรียน ผมเลยกัน
ใช่ไหมพวก
พิมพ์ว่าเรา
เตือนแล้วนะไม่ได้ขอบสนามระวังนะเว้ย
คอมโบอ่ะเอาคอมโบเลยหรือว่าต้องเรียกค่าพวกก็ได้เลยนะคะ พิมพ์เรียนดู ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเสียบรรยากาศ
ขอทานครับ
ขอโทษค่ะ
อันนี้หมดไปกี่คู่แล้วอ่ะคู่อันนี้คู่ที่เท่าไหร่
น่าจะรู้ดีสัง
เดี๋ยวเรียวออกรับ
เดี๋ยวพิมพ์ไปดูนะคะแป๊บนึง
ว่าไงคุณโทมัสเอาใครมาลงสนามอ่ะ
แบบไงนักมวยชั้นเห็นหรือเปล่านั่นนะ
คนไหนอ่ะไอ้
อับดุล
มันอ้วนอะไรนะ
เลยนะ
อ๋อโอเค ต่อยโคตรนานเลยนะคู่เดียวฉันบอกเลย
มวยเชิงไง วรยุทธ์จีนน่ะรู้จักหรือเปล่าวะ
รู้จักอ่ะแต่ว่าคู่ก่อนนี้เขาซัดกันไวมากเลยนะ
วรยุทธ์จีน
ตอนนี้นักมวยชั้นคู่แรกนี่ร่วงไปแล้วนะนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ก็นี่ไง
ฉันก็เสียดายไทเลอร์เลยมันวิ่งออกสนามมาฉันอุตส่าห์เชียร์มัน
เอา
วิ่งออก
ระวัง
มันโดนปรับแพ้มันวิ่งออกสนาม
สนาม วิ่งออกสนามเฉย เหมือนทวิตจะดีละอ้าว โอเค อ่ะโอเคกลับไปทวิตโอเค